สบายดีทุกคน สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อทุกคน
ครึ้มเบิดมื้อ ฝนตกรินเบิดมื้อ แต่กะบ่าวขวัญเพิ่นว่าพาน้องมวยออกไปยามเบิ่งปลาตอดปลาไซตอนแลงเนาะทุกคน สิถืกหรือบ่ถืกมาลุ้นนำกัน
ทุกคนว่ามันสิได้บ่
ตอนเช้าน่ะได้ตัวเดียวบ่
ตอนเช้าได้ตัวเดียว แต่ว่าตอนเพลก็ได้ตัวเดียว
ตอนเพลก็ได้ตัวหนึ่ง ปลาค่อ
ฝนตกรินเบิดมื้อทุกคนมื้อนี้
คันฝนตกแฮงก็พังเบิ่งมื้ออื่นอีกทุกคน ตอนนี้เฮาก็
เบิ่งทุกคน มื้อแลงเดี๋ยวบ่าวขวัญสิไป
แทงปลาบ่ มื้อแลงให้ไปนำแน่ พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่า ออกทางนี้ติ จักแล้ว
อันนี้ก็เฮือนครูดาวทุกคน สอนว่าคิมน้อย
เฮือนครู
เพราะว่าสองสามมื้อทุกคน แบ้เพิ่นเสีย
สองตัว
สองตัวเขาเจ้ามาขโมยเอาอยู่ในเถียงเลย
เพราะว่าไก่บ่าวขวัญหมดแล้ว เขาบ่ฮู้จักสิขโมยหยังแล้ว แต่ก็ยังว่าอาศัยกินนำบ่าวขวัญเนาะ
เฮือนไผเจ้า เฮือนเจ้าซื้อมากับมัน บางเลยเนาะ มื้อนี้เขาเจ้ามาขายแหย่งทุกคน
ขายแหย่งเขียวแหย่งฟ้าเลยเนาะ แหย่งใส่ข้าวใส่น้ำ แหย่งปูลานข้าวว่าซั่นซะทุกคน
อันยายเพิ่นว่าตะกี้เฮาจะเอากระแปงมา ยายเพิ่นว่าย่านมันเต็ม ให้เอากระต่า
กระแปงอีหยังล่ะ กระแปงน้อย
จักเด้ เพิ่นว่าเอากระต่าอันนี้ย่านมันเต็มเพิ่นว่า
ไปลงทางไหน ทางนี้ ห้วย มันสิบ่พลาดบ่ ทางผู้เลิกติเฮ้ย ทางนี้แหละแห่งสิเลิกกว่าทางน่ะ
บ่แล้วทางนี้ตึก ทางนี้เพียง
โอ้
แต่ว่าน้ำแห้งเลย
โอ้ย ข้อยสิขวมมันจะได้ ข้อยก็หนาวแล้ว
หนาวก็หนาว
ก็สะก็เอาเสื้อดำ ถอดเสื้อดำใส่กระต่ายื่นขึ้นว่า พอข้อยเอาไปข้อยก็ได้ใส่ โอ้
มันเพียงนี่นะ
ป้า ทุกคน บ่าวขวัญสิพาน้องมวยลุย อ่ะ ใส่กระต่าให้เกิบนี่
นี่แหละหนทางไปหนทางมา
ปีนี้ว่าสิเปลี่ยนทางเที่ยวทุกคน ว่าสิไปเที่ยวทางเถียงแม่น้องเดือน ผู้คนเขาคนน่ะ ว้าย เฮ้ย ถ่าข้อยแหน่ติ
ถ่าอยู่เนี่ย
โอ้ย เกือบพากันปิวไปนำน้ำ คนพลาดกระสอบ
น้ำเลิกแฮงเนาะ
เจ็บเล็บสักเด้
พี่เบิ่งทุกคนพี่ จะพาน้องมวยหัวซะ เหลือส่ำนี้นะทุกคน เหลือเขาจับละ
ไก่ที่เห็นยันยัวๆ อยู่ เห็นสี่ห้าโต เสียง
ทางนี้ปลามันสิแตกเด้
เสียงน้ำไหลเถินๆ
ปลาแตกได้เข้ามาทางนี้
คอยจอบบ่าวขวัญว่ะ
แต่กระยำเนาะ
ไม่ใช่
อุ้ย พี่จิ้มอยู่บ่ทันลงดู ในกระสอบพนันน่ะ
เออ อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า เด้ทุกคนในนาโตง เห็นบ่
บ่ เฮาสิเฮ็ดให้มันลงแล้วบ่
จะท่วงแห้ง มึงมันมา อย่าปาก มันไหล
ต้องมาเอาข้างพี่นะ
จะหน่อยจะเอา จะหน่อยจะเอา
น้ำมันบ่ลง
มีแต่ปลาซิวเนาะ แปลว่าปลาหากำลังลงนะทุกคน ฝนตก
ถ้าฝนตกอีกมื้อแลงนี่ลง
แม่ว่าฝนตก อันริน ริน รินเรื่อยๆ แล้วก็มีน้ำปล่อย แล้วมันก็ลงปลาทุกคน
เอาเบิ่งปลากันทุกคน มาฝนอีกไว้ มีแต่น้ำเนี่ย
เออ กันขโมย
โอ้
ใช่คือบ่เห็นอยู่ก้นโต ไปไล่ลงมาเลยเลยนะ คันว่าสิเอาเลย
ไล่บ่ได้นะ
ให้บ่าวขวัญไล่เลยทุกคน มันอยู่แถวกระสอบพี่ <laughs> เฮ็ดสูตรเก่า สูตรเก่าปีกายนี่ไล่เอา มันค้างอยู่ในกระสอบนี่ เออ ซะนั่นน่ะ เออ ไล่ลงดู ซะเอา เออ ซะ ซะเรื่อยๆ ถูกมันเต้นลบพื้นลงเด้งลงเด้ง ไป พอแล้ว ถ้าบ่เผาเอานี่ย่านอันเจ้าของเพิ่นมาเอามื้อแลง <laughs> กะอย่างมันให้มันลบพื้นมาแล้วมันก็ยังลงมาคือเก่า
เดี๋ยวนะ
ป๊าโธ่ พี่ มันหลั่งขึ้นมาพี่ มันหลีจ้ะเฮ้ยเอ้ย มันหลีในโพดใหม่นี่ ฮะ ใช่
น้ำขอตรง โอ้ ถือว่าหลายอยู่ได้น้องมวย เนาะ
มันลงหมดแล้ว นี่อะไร ยังมีตัวลงอยู่ พี้เฮ้ย มันอยู่เทิงพี้เฮ้ย พี้ เขาเจ้าบ่ไล่ๆ ลงไป <coughs> หากมีแต่ปลาซิวหั้นแหละทุกคน มาเบิ่งนำกันว่าสิมีปลาข่อหรือปลาดุกบ่เนาะ ให้ข่อยเอากระต่าลงไปเลยบ่
โอ้ย มันก้อนที่น้องมวยหลาย
เออ ก้อนนั้นมันหากกำลังลงได้ หวังจะไล่นะ ปลาอยู่ปากโต่งพุ้นนะเฮ้ย หลังหลุดๆ อยู่
ยามมื้อแลงมันก็ฝนตกมันก็ลงมาใหม่ อันนี้น้องมวย
มีแต่ปลาซิว <laughs> เฮ็ดปลาแดกปลาซิว ปลาทุกคน สังเกตเบิ่งในต้นโต่ง ก้นโต่ง มันสิบ่เหลือกระต่าคือว่าบ่นี่ฮะ
กระถางมาดู
ฮะ
กระถาง
กระถางอยู่ไสเถียงนะ
เถียงกระถางดำเด้อ
บ่าวขวัญว่าบ่ได้ทุกคน ต้องมาเอาอันแนวใส่ใหม่ เนื่องจากว่า
กบเขามากินน้ำคืน
มัน
อ๋อ น้องมวย
ให้น้ำมันสิหมดหมดก่อน
มา มา โอ้ มา
จังได้ก็ล้นแน่นอนกระต่า ฉันใส่กระต่านะ แกะแล้ว
ยัง ยัง เอาแกะหน่อย
แกะนั่นแหละ
จะแกะ
มาสิจับ แกะแล้วแหละ อ้าย มันมีปลาดุกปลาข่อบ่
ยังทันเบิ่ง
เบิ่งคือมีแต่ปลาน้อย ปลาซิว มีแต่ปลาซิวบ่ขึ้นปีนี้
บ่ ปลาดุกบ่ทันลง มันยามมันบ่ทันลง
<laughs> จะอยากเต็มกระถางดำ เอาขึ้นมาส่งข่อย
แป๊บนึง มัด เนาะ มัดวางนะ
มัดจี้อันนั้นได้ <laughs> จนอยากเต็มกระถางดำ เขิงนะ
มันสิบ่มีปลาเนาะ
<laughs> มันเล่นเป็นไงวะ ขยันเปิดสิเอากระถางน้อยๆ ทุกคน กระลุงน้อยๆ ดูนี่กระต่า สังเกตกระต่าเอามาใส่ แล้วก็สังเกตมาที่ปลา
เต้นออกเบิดแล้วเนาะ
แต่ว่าแต่เต้นแล้วมันสิเหี่ย เหี่ยแต่ตอนถอกพู้นแหละมา เดี๋ยวก่อน
หนักเนาะ
<sighs> ซ้ำสิเลือกเมื่อนี่ มีแต่ปลาซิวอ่อยต้อย บ่ทันได้มีปลาอื่นปนทุกคน มีก็มีแต่ลูกปลาข่อน้อยๆ เด้อเฮ้ย มันบ่ทันได้ใหญ่เด้ ลูกปลาข่อน่ะหลายอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ พอดีหมก
สูบน้ำครับ
พอดีหมกหน่อยเนาะ หมกใส่ผักขะแยง เก็บผักขะแยงมานำ
หมอข่อยไปเก็บอยู่ก็ได้
อยู่ไส
ไปซื้อดีโดให้ลูก
เออ
เออ ข่อยเก็บน้ำนะ น้ำ
ครั้งแรกที่ได้หลาย ยามมาสามเทื่อเลย คักๆๆ ขนาดลงบ่หมดเลยนี่ ฟังเบิ่งมื้ออื่นอีกเนาะทุกคน จั่งใดกะให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจ เข้ามาเบิ่งให้จบคลิปเด้อทุกคนเอ้ย <laughs> สิได้เบิ่งหมานนำกันทุกคนผู้ คิดว่าปลาปีนี้น่ะสิบ่มีเนาะบ่าวขวัญเนาะ
แม่น
บัดพอเฮามาเฮ็ดโต่งเป่งน้ำลงมันกะมี จักมันไปขึ้นตอนใดนั่นแหละเนาะ เพราะว่าน้ำบ่เคยท่วมนะทุกคน น้ำบ่เคยแตกแก่ง น้ำบ่เคยล้นห้วยปีนี้นะ
สิได้เป่งน้ำให้นาลงเนาะ
จักน้ำบ่จักหยังบัดนี้ เมือทางใดเฮ้ยบัดนี้ เมือทางใด ปลาค่อนี่ก็เลือกไว้หมกใส่ผักขะแยงอ่อนหอมๆ ทุกคนเลย อยากให้ FC ทุกคนอยู่ใกล้เด้เนาะ สิได้แบ่งปันกันกิน
มันเกือบมันสิบ่ลงมื้อเช้า ดูผู้ปลาใหญ่
แบบว่าฝนมันตกรินหั้นเด้เฮ้ย
ปลาค่อมึงดู
ไป
มันไป
ป้า ผู้ทุกคนผู้
เพิ่นกำลังสิลงมื้อแลง
ผู้เพิ่นกำลังหลั่งสิลงผู้ แถวหน้าตอน ถ้าว่าบ่มีผู้ใดอันกวนเนาะ บ่ควรเนาะ มันก็สิลง
โอ้
หนักเติบ เมื่อเฮ็ดอะไร ขวมน้ำแบบสิแบก โอ้ย ขาว่ายังเกือบพากันไปนำน้ำเลย สิเป็นชวนสิแบกขวมน้ำอีก เพราะว่าปลานี่มันหากะออกลูกด้วยเนาะ มันหากะออกลูกบ่เฮิง ลูกมันก็เลยบ่ใหญ่
ฮ
ะ เจ้าว่ามันขี้ลาย มันขี้ดินมันอันนั้น ตอนเจ้าไปโยมมันบ่จักมันขุ่น
เออ มันขุ่น
คันแม่นเฮาบ่อันนั้น ตองมันน่ะลงไปเอาอยู่อันลุ่มตอนเลย
เอาแล้วก็แล้วมันสิลงอยู่เนาะ
ฮะ มันก็สิงามกว่านี้เขาว่า เกือบเต็มถังดำ ข้าวแถวเถียงก็กำลังออกทุกคน ทางลุ่มบ่ออกหลายเลย ฮะ มันก็ลีบก็บ่แล้ว มิดลีบมิดบ่แหละ ไปหามันเสมอจุดมันก็บ่เสมอแหละ หึ เงินตัวข่อยเอาให้นะ <coughs> เฮ้ย พี่หนาวดู <laughs> สู้ชีวิตแฮงทุกคน <laughs> หนักบ่
แต่ว่า
พอดี พอดีได้ปลาแดกถังหนึ่ง <laughs> ถังสีหนึ่งเนาะ
คิดว่าสิบ่ได้ปานนี้เนาะ
<laughs> ฟังเบิ่ง มันสิมีบ่อนใส่
ว่าแม่น้องเดือนนี่ก็ให้เพิ่นมาเลือกมาเนาะน้องมวย
แม่น
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาปี
เพิ่นเฮ็ดกะบ่อนของเพิ่นนะมันบ่ค่อยมีดอก เออ เอาเห็ดก่อนเฮ้ย งามบ่ลิเฮ้ย มึงดู โอ้ย บ่แม่น <laughs> มาคือ เอามาเกิบนะ เอาล่ะทุกคน น้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าค่อยแน่ จับกันไปติ จังได้กะพ้อกันคลิปหน้าทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตขวมห้วยก่อน โอ้ย กระต่านี่เอามาพอดีได้ใส่เกิบ ถ้าค่อยแน่ ป๊าด โทษนะ ถ้า ถ้า ถ้า